สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปมื้อนี้ ผมปอผมคนมักไหล Chanal ครับห่างเหินจากคลิปไปโดนพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดไก่อบโอ่งให้กินครับพี่น้องนี่ครับ เครื่องปรุงเฮา ไก่ นี่ครับเครื่องปรุง นี่ครับโอ่งเฮาพี่น้อง นะครับพี่น้องเครื่องเฮาก็มีตะไคร้ กระเทียมรากผักชีผักไอเม็ดพริกไทยดำพริกไทยขาวครับผม ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปครับ ไทยขาวครับ ครับน้ำกระเทียมดองพี่น้องใส่ลงไปเลยครับ ซีอิ๊วขาวครับพี่น้องใส่ลงไป รสดีครับ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง หนึ่งซอง น้ำส้มสายชูครับใส่ลงไป พอครับผม ผงชูรสครับพี่น้องใส่ลงไป กะ น้ำมันหอยครับผม อันนี้สูตรไก่สองตัวครับผมเดี๋ยวบ่ต้องใส่หลายครับ สุดท้ายครับน้ำตาลปี๊บ ปั่นเลยครับ อ้าว บ่ติด ปั่นครับพี่น้อง น้องหลังจากเครื่องที่เฮาปั่นแล้วครับผม ลาดลงไปเลยครับพี่น้อง ครับ แซ่บๆครับสูตรนี้พี่น้อง จากนั้นเราก็คั่นครับผม คั่นให้ไก่ ให้เครื่องมันเข้าเนื้อไก่ครับผม ครับพี่น้องหลังจากนั้นเราก็ทิมไว้จักประมาณจัก ถ้ามีเวลาก็จัก ห้าชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงอะไรครับแต่ว่านี่ผมสิมักไว้จักครึ่งชั่วโมงครับผมเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนอบกันครับพี่น้อง ในเวลานะครับ เกาะพี่น้องเราก็เกาะ เกาะให้มันถือกระดูกนะครับผมเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวมันสิหลุดครับพี่น้อง ครับ ประมาณนี้ เกาะไตกระดูกครับ ครับในกระดูกกระดูกช่วงนี้ ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับ สวยๆเลยครับผม บาดพี่น้องขอทาครับขอทา เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนอบครับพี่น้อง บาดพี่น้องครับพี่น้องขนาดนี้ไฟเฮาก็ได้ได้ที่แล้วครับ โอ้ย หอนๆครับ สุดเตาพี่น้อง มาตรฐานครับ ไก่ครับงามๆเลยพี่น้อง ครับ ลงไปเลยครับ สวยๆครับพี่น้อง อันนี้พวกข้อมันครับ ผมเอาทิมครับพี่น้อง ตีนพวกข้อมันครับ ถ่ายเขาเนี่ยพี่น้องเบิ่งไง สุดยอดครับพี่น้องเดี๋ยวจังมาเบิ่งครับตอนสุกวันเป็นยังไง อันนี้ก็เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกคือกันครับ ปิดแล้วครับ อันนี้ครับพี่น้องจากที่เรารอไก่อยู่เราก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มครับผม อันนี้ก็เป็นน้ำมะขามเปียกนะครับพี่น้อง น้ำมะขามเปียกครับผมเคี่ยวให้มัน อ่อนๆนิดหน่อยครับพี่น้อง ให้มันคนใครเขาเอ่ยหยังแข็งๆบ่ ครับน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง เคี่ยวครับผมเคี่ยวให้มันละลายครับ ครับผงชูรสพี่น้อง ไผบ่ใส่ก็ได้ครับถ้าคนบ่มักผงชูรสก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับผม ข้าวคั่วครับพี่น้อง ใส่ไปจักสองช้อนพอครับ ให้มันข้นๆครับพี่น้อง ข้นครับผม ข้นให้มัน โอ้ยหอมครับพี่น้องข้าวคั่วคั่วเองครับหอมแน่นอนครับรับประกัน
ตีนตีน
หลังจากนั้นก็บักพริกครับพี่น้องพริกป่นคั่วเองทุกอย่างครับ นี่ครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยนึงครับ
อย่าเพชรอย่าเพชร
ครับอันนี้ผมใส่บ่หลายครับเดี๋ยวเผ็ด นะครับใส่ซีอิ๊วขาวจักหน่อยพี่น้องปรุงรส เดี๋ยวใส่น้ำปลานะครับจักหน่อยพี่น้อง
ตีน ตีน
ครับพี่น้องคนๆครับพี่น้องน้ำจิ้มครับผมคนๆครับ ผักลงไปเลยพี่น้อง ผักชีต้นหอมครับผมใส่ลงไปเลยพี่น้องคันมีอันนี้ ผมไม่ได้ใส่ต้นหอมครับผมใส่แต่ผักชี ครับคนๆครับพี่น้อง เดี๋ยวซิมมึงครับ สุดยอดครับพี่น้อง ครับพี่น้องในเวลาเปิดแล้วครับโอ้ สุดยอดครับพี่น้อง สีสันครับพี่น้องสุดยอดครับผม โอ้โหเขาทาครับผม สุดยอดครับ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง เนื้อชุ่มๆครับ หนังกรอบๆ สุดยอดเลยครับพี่น้อง เนื้อช่ำแห้งครับ โอ้โหพี่น้อง เนื้อช้ำแห้งครับกระดูกจะรุดครับ โอ้โหหนังพี่น้อง หนังหล่อนแห้งครับ ไม่อยากเว้าเลยครับ ไม่อยากปากเลยพี่น้องสุดยอด นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เบิ้งเจียวครับคนๆครับพี่น้อง ครับคำยังไงครับพี่น้อง แจ๋วแวบครับพี่น้อง เดี๋ยวลองน้ำจิ้มนี่เบิ้งครับ สุดยอดแห่งพี่น้อง ไปแล้วครับฝากติดตามไปด้วยครับเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาอบหมูให้เบิ่งพี่น้อง ไปแล้วครับสวัสดีครับ